อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยทำให้โรคไข้เลือดออกระบาดทั้งปี มาป้องกันโรคไข้เลือดออกด้วยตนเองด้วยวิธีง่ายๆ โดยใช้หลัก ห้า ป เพื่อกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย ปิดฝาภาชนะที่มีน้ำ เปลี่ยนน้ำในภาชนะ ปล่อยปลาให้กินลูกน้ำยุงลาย ปรับปรุงสิ่งแวดล้อมรอบๆบ้านและชุมชน ปฏิบัติโดยการสำรวจแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายเป็นประจำทุกสัปดาห์ เก็บให้เกลี้ยงไม่เลี้ยงยุงลาย สุขกายสบายใจกันทั้งครอบครัว
ตุ่มคงไม่พอเขาให้ลองหาปอนะครับเป็ดเปลี่ยนปล่อยปรับ แค่ยอมรับและปฏิบัติให้ชิน แบบนี้มันเจ็บจุงเลย แบบนี้
ทดสอบขออนุญาตนะเอ่อ นะครับต้องขออนุญาต ครับ เพื่อ ระบาดในประเทศของเราในอำเภอขุนหาญของเรานะครับสถานการณ์วันนี้นะครับไข้เลือดออกสี่ปีที่แล้วผู้ป่วยก็ อำเภอของเราเดียวกัน ครับ เราแม้แต่คนเดียวเราก็ไม่อยากให้เสียชีวิตป่วยเราก็ไม่อยากให้ป่วยครับจึงได้เกิด คณะ ผัดไข่ใช่นะครับคณะมาตรการห้าปหนึ่งขอ ครับผมว่าเอ่อ ไข้เลือดออกเป็นยังไงนะครับหลังจากที่เราโดน ยุงลายตัวเมียนะครับกัดนะครับยุงลายตัวเมียของกัดประชาชนไปก็จะมีอาการอะไรครับ ไข้นะครับไม่คันนะครับ ยุงกัดเราก็จะมีไข้ครับมีไข้นะครับหลังจากมีไข้ประมาณสามวันไข้สูงก็ให้รีบหาหมอไม่ใช่ว่าซื้อยากินเองเนาะนะครับหลังจากนั้นก็ไข้เลือดออกจะมีสามระยะนะครับมีไข้มี
ประมาณนี้นะครับ
ก็ให้สังเกตอาการของพวกเราดีๆนะครับก็เกิด ดังนั้นเกิดมาตรการมาประท้วงนี้ขึ้นครับ ห้าปหนึ่งขอขึ้นนะครับเรียนเชิญคณะกรรมการนะครับได้ดำเนินการต่อไปเลยครับเชิญครับ
สองสามสี่ ห้าปหนึ่งขอคือ ปหนึ่ง
วันก็ต้องนอน ที่หนึ่งปิดภาชนะที่ขังน้ำให้มิดชิด
ปสอง
อาการไข้จะขึ้นสูงรีบจูงหาหมอทันใด
ปสาม
จะบอกไข้เลือดออกจะแพร่กระจาย
ปสี่
สี่ปรับปรุงสิ่งแวดล้อมทั้งภายในบ้านและนอกบ้านให้สะอาดเรียบร้อย
และปห้า
ปฏิบัติด้วยตนเองเป็นนิสัยไม่ต้องรอหมอหรืออสม
และหนึ่งขอขัดไข่ขัดล้างภาชนะต่างๆเพื่อกำจัดไข่ยุงลาย สองสามสี่คำขวัญลูกหลานชาวขุนหาญปลอดภัยห้าปหนึ่งขอเป็นนิสัยต้านภัยไข้เลือดออก ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากค่ะเราจะมีคณะกรรมการห้าต่อหนึ่ง เกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับเพื่อไม่ให้ไข้เลือดออกมาย่ำยี่ ปล่อยปลา ปรับ
ปฏิบัติทั้งภายในบ้านและนอกบ้านให้สะอาดเรียบร้อยค่ะ ปห้าปฏิบัติด้วยตนเองจนเป็นนิสัยไม่ต้องรอหมอหรืออสมค่ะ
และหนึ่งขอขัดไข่ขัดล้างภาชนะต่างๆเพื่อกำจัดไข่ยุงลาย คำขวัญพร้อมสามสี่
ลูกหลานชาวขุนหาญปลอดภัย
ห้าปหนึ่งขอเป็นนิสัยต้านภัยไข้เลือดออก
ขอบคุณนะครับ คำถามมีอยู่ว่า
รางวัล
ห้าปอถามถามคนไหนเอ่ยเดี๋ยวนะถาม
ใครก็ได้ที่ตอบได้มีรางวัล
เอ่อถามคนไข้คนนี้ ห้า ถามห้าเอาที่ไปงานครับห้าปอหนึ่งขอมีอะไรบ้างครับคุณแม่ ข้อหนึ่ง หล
คนละข้อค่ะตอบคนละข้อเลย
ผิด
หนึ่งข้อหนึ่ง
ข้อข้อหนึ่งคือ
อ้าวแจกเลยครับครู
ข้อสอง
ข้อสองคือ ปสองอยู่ไหนปสอง เรียนเก่งมาก ต่อ ต่อไปคือปออะไรจ๊ะ
ปล่อยอะไรครับปล่อยอะไร
พูดบอกไป
ใครตอบค่ะด้านหลังตอบได้นะคะ ยกมือตอบเลยค่ะ
ปออะไรครับ
ปอปิดฝาค่ะที่ตอบแล้วค่ะปิดฝา ปอปิดฝา
ต้องปล่อยปลานะคะต้องปล่อยปลาอะไร
ได้แล้วค่ะ
ปลาอะไรครับปลาอะไร
ปลาที่สี่
ปรับปรุงสิ่งแวดล้อมทั้งภาย ในบ้านนอกบ้านให้สะอาดเรียบร้อยค่ะ
ข้อที่ห้า
ปฏิบัติด้วยตนเองจนเป็นนิสัยนะคะ อสมนะคะ
และหนึ่งขอ
ขัดไข่ขัดล้างภาชนะเพื่อกำจัดไข่ยุงลายค่ะ
ครับกรรมการสามสี่ ลูกหลานชาวขุนหาญปลอดภัย ห้าปอหนึ่งขอเป็นนิสัย ต้านภัยไข้เลือดออก
น้ำขังพออยู่น้ำมันแห้งอย่างเงี้ยนะไข่ก็ไม่สลายนะไข่ก็ไม่ตายพอเวลาน้ำฝนตกมาใหม่เนี่ยไข่ก็จะแตกโป๊ะเป็นลูกน้ำไม่ได้เหมือนเดิมนะเนี่ยเราต้องป้องกันโดยการขัดความสะอาดนะ ขัดนะฮะวันนี้เราจะแจกอุปกรณ์ในการขัดคือยาสีฟันนะนี่จะขัดฟันนะไม่ต้องขัดไม่ต้องขัดภาชนะนะฮะนี่ขัดฟัน อ่ะโอเคมีคำถามคำถาม
ถามว่า
อ่ะคำถามวันนี้เรามารณรงค์เรื่องอะไร ฮะ อ่าคุณหมอค่ะ ถ้าเป็นไม่ได้ต้องถามเลย โอเคเหรอไม่ได้แล้วเหรอได้แล้วโอเค ห่วงบ้างเขาอยากให้ตอบ
คุณยายนะคุณยาย
ใครยังไม่ได้ขัดฟันเจ๊เพิ่มโตเจ๊เพิ่มโต นะฮะ
ใครยังไม่แปรงฟัน
ถ้าใครยังไม่แปรงฟันเอ๊
เป็นเกียรติกับนมัสการนะครับพระคุณเจ้านะครับ แล้วก็ คุณหมอนะครับคุณหมอจันเทานะครับ แล้วก็นางสาวห้าหมื่นรายนะครับอำเภอขุนหาญไม่ใช่ย่อยนะครับ เกือบจะถึงสองร้อยรายแล้วภายในเดือนเดียวเป็นร้อยร้อยรายนะครับ แล้วเราก็เป็นห่วงเป็นใยเนาะไม่อยากให้ คนไทยเสียชีวิต ก็เลยมีคณะกรรมการ ห้าปหนึ่งขอมาดูว่ามีอะไรกันบ้างนะครับว่าจะสามารถยับยั้งลูกน้ำยุงลายที่จะเกิดเป็นตัวแก่เป็นยุงลายแล้วก็มากัดเรานะครับได้
ป้องกันยุงลายนะครับก็คือใช้หลักของห้าปหนึ่งขอเอ๊ะมีอะไรบ้างอ่ะเด็กๆห้าปหนึ่งขอพร้อมสามสี่ ปิดฝา เปลี่ยนน้ำปล่อยปลาปรับปรุงปฏิบัติขัดไข่นะฮะอ่ะ ขัดไข่ขัดไข่พร้อมสามสี่ ขัดไข่ อ่ะเดี๋ยวมาดูเอ๊ะปิดฝาเปลี่ยนน้ำปล่อยปลาปรับปรุงปฏิบัติขัดไข่มาดูความหมายว่ามันคืออะไรนะอ่ะจะได้ตอบคำถามจำไว้นะจำไว้นะอ่ะปหนึ่ง เดินเดินมาข้างหน้าเดินมาข้างหน้า
ภาชนะขังน้ำให้มิดชิดค่ะ
ตรงนี้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ปหนึ่ง
ปหนึ่งปิดฝาโอ่งหรือภาชนะขังน้ำให้มิดชิดค่ะ
ปสอง
ปสองเปลี่ยนน้ำในภาชนะจานรองดูแลการทุกเจ็ดวันค่ะ
ปสาม
ปสาม ปล่อยปลาหางนกยูงกินลูกน้ำยุงลายในภาชนะต่างๆค่ะ
ปสี่
ป สี่ปรับปรุงสิ่งแวดล้อมทั้งภายในบ้านนอกบ้านให้สะอาดเรียบร้อยค่ะ
ปห้า
ป ห้าปฏิบัติด้วยตนเองจนเป็นนิสัยไม่ต้องรอหมอหรืออสมค่ะ
และหนึ่งขอนะฮะขัดไข่ขัดล้างภาชนะต่างๆที่มีอาจจะมีไข่ยุงลายนะฮะเพื่อป้องกันเอ่อนะฝนตกลงมาอีกทีเนี่ยนะเดี๋ยว พอฝนตกมาอีกทีเนี่ยไข่เนี่ยสามารถที่จะเดินเติบโตบนลูกน้ำได้นะเนี่ยเราต้องขัดล้างภาชนะด้วยนะอ่ะของขวัญสามสี่ลูกหลานชาวขุนหาญปลอดภัยห้าปหนึ่งขอเป็นนิสัยต้านภัยไข้เลือดออก อ่ะเรามีคำถามเรามีคำถาม
คำถาม เรามีสมุนไพรมาแจกนะครับ
นะฮะปกติเราแจกยากันยุงแต่นี้แจกแจกแจกยาสีฟันดีกว่า
ใช่ครับก็
อุ้ย
อันนี้ยังไม่ตอบเลยเรามาทำอะไรกันครับตอบ
อะไรก็มาตอบวันนี้เรามาทำอะไรเอ่ย
ตอบ วันนี้เรามาทำอะไรเพื่อป้องกันอะไรครับยกมือตอบ
ใครตอบได้นะวันนี้มาทำอะไรมาตรง
อ่าลงมือขจัดยุงลายเพื่อป้องกันโรคตอบเลย
ยกมือตอบจะได้เห็นนะฮะ
เดี๋ยวพี่ให้รางวัล
ปสี่อ่านนี่คุณจะอ่านนี่เออ
ข้อสี่คือ
ปห้า
จัดยุงแบบนี้นะคะ
ปห้าปฏิบัติจนเป็นนิสัยเนาะตอบเองนะฮะ
ขอสุดท้ายขออะไร ขออะไร
และ และหนึ่งขอ
ขอสุดท้าย
หนึ่งขอ ขัดอะไรขัดอะไรฮะ ขัดอะไรฮะ
ขออะไร
ขัดไข่นะฮะขัดไข่
ไข่อะไรไข่ประเภทไหน
ไข่อะไรจ๊ะ ไข่อะไรจ๊ะ
ไข่ห่านหรือไข่เป็ด
ไข่เป็ด ไข่เป็ดบอกบอกไข่ยุงลาย ขัดไข่เป็ดเจ้าเลขนะฮะ ไข่เป็ดเจ้าเลข
ถ้าได้เป็นเลยครับ
อ่ะโอเค นะฮะก็ช่วยๆกันเนาะป้องกันไข่ยุงลายเนาะแล้วก็ป้องกันไข้เลือดออกช่วยๆกันปฏิบัติ ขัดไข่ ปิดฝา เปลี่ยนน้ำปล่อยปลา ปรับปรุง ปฏิบัติ ขัดไข่ ปิดฝา เปลี่ยนน้ำปล่อยปลา
ตรวจตรากันให้ทวนที
ปรับปรุง
น้ำขังอันนี้สิสำคัญ ดูทุกวันพวกจานถ้วยชามรามไห ปล่อยไว้ประเดี๋ยวจะยุ่ง ด้วยเจ้ายุงจะเข้าวางไข่ จับความให้หมดทุกใบบ้านเมืองสดใสไร้ไข้เลือดออก ฝนตกอยากจะบอกไข้เลือดออกจะแพร่กระจาย ควรคิดขจัดยุงร้ายอย่าให้วางไข่จนเกิดเป็นยุง ควรคิดขจัดยุงร้ายอย่าให้วางไข่จนเกิดเป็นยุง
ตื่นขึ้นมา แคะขี้ตาล้างหน้าแปรงฟัน ยุงลายบินเข้ามา ไม่พูดจาทำหน้าทะมึน ความตุ่มเมื่อวานแล้วทำไมมันไม่หายไป แสนเพลียเสียใจ นั่งตกยุงอีกแล้วหรือเราเจอแบบนี้มันเจ็บจุงเบย แอบหนีข้างเดียวเหมือนเคยก็เลยต้องเจ็บซ้ำๆไม่อยากจบชีวิตเลยต้องผิดหวัง ยอมรับความจริงสักครั้งไม่ให้เจ็บจุงเบย บินไปทุกบ้าน ทำยังไงให้เราวิ่งทันแต่คงไม่มีวัน ไม่มีทางนี้ทันแน่ๆแค่ความตุ่มคงไม่พอเขาให้ลองหาปอนะครับเป็ดเปลี่ยนปล่อยปรับ แค่ยอมรับและปฏิบัติให้ชินเจอแบบนี้มันเจ็บจุงเบย แอบหนีข้างเดียวเหมือนเคยก็เลยต้องเจ็บซ้ำๆไม่อยากจบชีวิตเลยต้องผิดหวัง ยอมรับความจริงสักครั้งไม่ให้เจ็บจุงเบย บินไปทุกบ้าน ทำยังไงให้เราวิ่งทันแต่คงไม่มีวัน ไม่มีทางนี้ทันแน่ๆแค่ความตุ่มคงไม่พอเขาให้ลองหาปอนะครับเป็ดเปลี่ยนปล่อยปรับ แค่ยอมรับและปฏิบัติให้ชินเจอแบบนี้มันเจ็บจุงเบยแอบหนีข้างเดียวเหมือนเคยก็เลยต้องเจ็บซ้ำๆไม่อยากจบชีวิตเลยต้องผิดหวัง ยอมรับความจริงสักครั้งไม่ให้เจ็บจุงเบย เจอแบบนี้มันเจ็บจุงเบยแอบหนีข้างเดียวเหมือนเคยก็เลยต้องเจ็บซ้ำๆไม่อยากจบชีวิตเลยต้องผิดหวัง ยอมรับความจริงสักครั้ง ไม่ให้เจ็บจุงเบย